เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารเกม Marvel Super War ก็ไม่ได้ทำสนานนะครับ คลิปเกี่ยวกับเกม Marvel Super War เนี่ย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารตัวละครใหม่นะครับ ที่เชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าตัวละครนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร นั่นคือตัวละคร Black Knight นั่นเองตัวละคร Black Knight ก็จะเป็นตัวละครที่จะเข้ามาในวันที่ 19 มีนาคมนะครับหลังจากการอัปเดตนะ จะมาเป็นสายต่อสู้นะครับ และวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายสกิลของเขานะครับว่าแต่ละสกิลมันทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าในวันนี้นะครับทางเพจหลักของตัวเกมก็ได้มีการปล่อยวิดีโอตัวอย่าง gameplay ของ Black Knight นะครับพร้อมกับรายละเอียดสกิลว่าแต่ละสกิลมันมีความสามารถอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลติดตัวกันก่อนนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่สกิลติดตัวกันก่อนนะครับสำหรับสกิลติดตัวเนี่ยก็จะมีชื่อว่าจิตวิญญาณนักสู้สำหรับสกิลติดตัวนะครับเมื่อเจ้าตัวละคร Black Knight เนี่ยทำการใช้สกิลมันจะเพิ่ม speed นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มค่า Attack นะคือหลังใช้สกิลมันก็จะได้ทั้งค่า speed นะครับจะทำให้วิ่งไวขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับต่อกันที่สกิลกดใช้สกิลที่1นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Night Charge นะครับเมื่อเรากดใช้สกิลนี้นะครับ Black Knight ก็จะเข้าสู่สถานะจู่โจม เพิ่มความเร็วต่อเนื่องนะครับและการโจมตีทั่วไป 1 ครั้งเนี่ยจะสร้าง damage แก่ศัตรูในรัศมีนะครับพร้อมทั้งทำให้เกิดเอฟเฟกต์กระแทกด้วยสกิลที่2นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Night Blade สกิลที่2เนี่ยเราสามารถกดแตะค้างที่สกิลได้นะครับเพื่อทำการชาร์จพลัง และระหว่างนี้นะครับ Black Knight ก็จะเพิ่มค่า speed เมื่อเวลาผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็จะทำการพุ่งโจมตีเป้าหมายในทิศทางที่กำหนด 1 ครั้งนะครับสร้าง damage แก่ศัตรูแล้วก็ฟื้นฟู HP กลับให้ตัวเอง และก็มากันที่สกิล ultimate นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าอัศวินลงทัณฑ์สำหรับสกิล ultimate เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่กดค้างเพื่อชาร์จพลังได้นะครับและระหว่างนี้เนี่ย Black Knight ก็จะได้รับ buff ในการเพิ่ม speed และเมื่อชาร์จเสร็จเนี่ยก็จะพุ่งตัวไปยังทิศทางที่กำหนด สร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทางนะครับพร้อมกับการทำกระแทกให้ลอยขึ้นนะครับผมก็นี่จะเป็นสกิลทั้งหมดของเจ้าตัวละคร Black Knight นะครับ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เท่มากเลยนะครับผมคือเป็นตัวละครตัวเดียวที่ขี่ม้าตลอดทั้งเกมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สกิลในการเรียกม้าออกมา แต่ถ้าลองคิดกลับกันดูแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยไปโดนท่าหนึ่งของฮักจับเนี่ยมันจะจับคนหรือม้ามาฟาดนะครับ หรือว่าจับทั้งคนทั้งม้าฟาดนะนี่ก็น่าคิดเหมือนกัน ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเจ้าตัวละคร Black Knight ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นนะครับ และคิดว่าถ้ามันเข้ามาในเกมจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนแบนสูงนะ และท่านเลนที่ผมจะแนะนำให้เล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นเลนบนหรือไม่ก็เอาไปเข้าป่าก็ได้นะครับพอดูจากสกิลมาแล้วก็มีความสามารถในการเข้าไปล้วงตัวบางๆได้เหมือนกัน เพราะว่าหลังจากที่มันใช้สกิลมันก็จะเพิ่ม speed ด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีกด้วย ก็เป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ในวันที่ 19 นะครับ เราจะมาดูว่าเจ้าตัวละคร Black Knight เนี่ยมาเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็ควรจะไปเลนไหนนะ เอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ
Don't expect any these and thous.
I'll lead the charge.
Ace.
I'll lead the charge. I'll lead the charge.